เคยรู้ปะครับว่าในช่วงสงครามเย็นอันดุเดือด สหรัฐอเมริกาเคยมีแผนการลับสุดยอด ที่จะจุดระเบิดอาวุธนิวเคลียร์บนพื้นผิวดวงจันทร์ เพื่อให้คนทั้งโลกได้เห็นครับ โหดขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
เรื่องราวสุดบ้าระห่ำนี้เกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ 1950 ครับ ตอนนั้นคือยุคที่สงครามเย็นกำลังคุกรุ่น สหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตกำลังแข่งขันกันอย่างหนักในทุกๆ ด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันด้านอวกาศ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Space Race ครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญคือในปี 1957 เมื่อโซเวียตประสบความสำเร็จในการส่งดาวเทียมสปุตนิก 1 ขึ้นไปโคจรรอบโลกเป็นชาติแรก ทำเอาฝ่ายอเมริกาถึงกับช็อก เสียหน้า และกังวลในความมั่นคงของชาติอย่างมากครับ พวกเขาจึงต้องการการแสดงแสนยานุภาพครั้งยิ่งใหญ่เพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมา
และนี่คือจุดกำเนิดของโปรเจกต์ A119 หรือในชื่อเต็มว่า A Study of Lunar Research Flight ครับ มันคือแผนการลับของกองทัพอากาศสหรัฐ ที่จะพัฒนายิงขีปนาวุธข้ามทวีปที่ติดหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็กไปยังดวงจันทร์
เป้าหมายหลักของภารกิจนี้ไม่ได้เน้นการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนเลยครับ แต่คือการสร้างการระเบิดที่สว่างวาบ จนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากโลก เพื่อเป็นการข่มขวัญสหภาพโซเวียต และประกาศศักดาว่าเทคโนโลยีอเมริกันนั้นทรงพลังที่สุดครับ
ทีมที่ได้รับมอบหมายโครงการนี้นำโดยนักฟิสิกส์ชื่อลีโอนาร์ด เรเฟลส์ และที่น่าทึ่งก็คือ หนึ่งในทีมคำนวณผลกระทบของการระเบิด คือนักดาราศาสตร์หนุ่มอนาคตไกล ที่ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้จัก นามว่าคาร์ล เซแกนนั่นเองครับ
โชคยังดีครับที่สุดท้ายแผนการนี้ก็ถูกสั่งยกเลิกไปในปี 1959 โดยนายทหารระดับสูงของกองทัพอากาศมองว่า มันเสี่ยงเกินไปอย่างมหันต์ หากภารกิจผิดพลาด ขีปนาวุธอาจย้อนกลับมาตกใส่โลก อีกทั้งยังกังวลเรื่องฝุ่นกัมมันตรังสีที่จะปนเปื้อนดวงจันทร์เป็นการถาวรด้วยครับ
เรื่องราวของโปรเจกต์ A119 ถูกประทับตาเป็นความลับสุดยอดนานกว่า 4 ทศวรรษเต็มๆ ครับ จนกระทั่งในช่วงปลายทศวรรษถึง 1990 เลโอนาร์ด เฟรเฟล ซึ่งเป็นอดีตผู้บริหารโครงการ ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด เป็นครั้งแรกผ่านหนังสือชีวประวัติของคาร์ล เซแกน
ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าแผนนี้เกิดขึ้นจริง ดวงจันทร์ที่เราแหงนมองทุกค่ำคืน อาจจะมีแผลเป็นจากหลุมระเบิดนิวเคลียร์ไปแล้วก็ได้ละครับ นับว่าเป็นโชคดีของมวลมนุษยชาติจริงๆ ที่โครงการสุดบ้าระห่ำนี้ถูกพับเก็บไปซะก่อน